เอกกี้ซียูสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ด้วย
สวัสดีครับ FC เอกกี
อยู่คนเดียวนี่
อยู่คนเดียว
เอาแล้ว
ปวดท้องอะ
ปวดท้องไปเลย
ขี้
โอ้ยแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ผมเข้ามาตามว่ายุว่า จะไปไหนกันไปไหม
ผมไปทำไมอ่ะ
ไปทำงานไง
ไม่ได้ผมต้องเฝ้าบ้าน
เข้าบ้านเหรอ ไม่ไปดูหน้างานด้วยกันกับลุง
ไม่ได้ต้องเฝ้าบ้านเดี๋ยวของหาย
อ๋อ
ไอ้พวกอะไรตะหลิวไอ้นั่นชอบหาย เขาเลยใช้เอิร์ธเฝ้าบ้าน
<laughs> นวดหลิวอ่ะนี่
<laughs> เขาตะหลิวนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเพิ่งออกไปใช่ไหม น่าจะทันแล้วแหละถ้างั้น โอเค bye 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 ไปเจอกันเฝ้าตะหลิวดีๆล่ะ <laughs> น้องเอิร์ธบอกว่าเป็นหน่วยเฝ้าตะหลิว เฝ้ากระทะ บอกเฝ้าบ้านชวนออกไปน้องบอกว่าต้องเฝ้าบ้านน้องทุกท่าน สงสัยผมสวนทางกับทีมงานนะเพราะว่ารอมาจะไปหรือไม่ไปก็เลยจะเข้ามาถาม นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทีมงานเราอยู่ตรงไหนยังไงใน FC ก็เดี๋ยวขับรถตามทีมงานไปใน FC เพื่อทันถ้าไม่ทันผมก็จะขับนะมอเตอร์ไซค์ตามไปทีหลังนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ ไปด้วยกันก็ตามไปทีหลังได้เนาะนะครับตอนนี้ผมก็ขับรถออกจากบ้าน เมื่อกี้ก็เจอน้องเอิร์ธ อยู่เฝ้าบ้านคนเดียวพี่น้องบอกว่าต้องเฝ้าตะหลิวนะ <laughs> นะน้องเอิร์ธบอกว่าเป็นหน่วยเฝ้าตะหลิว FC อ้าวเดี๋ยวนี้ก็เป็นบรรยากาศ นี่สองที่ผมจะขับรถมาหาทีมงานเนาะ ประมาณว่าบ้านผมเนี่ยนะครับมันเข้าได้สองทางอันนี้คือเส้นทางหลักนะครับ จะเป็นป่า แต่ว่าระยะทางเส้นเนี้ย จะสั้นที่สุดนะครับสั้นที่สุดแต่มันจะเป็นป่าเป็นอะไรไม่ค่อยมีบ้านคนเนาะ นะแต่ทางอีกทางหนึ่งก็จะเป็นฝั่งนู้นนะตรงข้ามป่า ทางนั้นอ่ะหมู่บ้านคนจะเยอะหลายหลังอยู่นะครับ คนเขาก็จะสัญจรตรงนั้นเยอะก็เลยเขาน่าจะไปทางโน้นผมมาทางนี้อะไรมันเลยน่าจะสวนกันใน FC นะครับไม่ได้เจอกันเนาะ ไม่เป็นไรนะฮะมันก็มีทางออกทางแก้ไขอยู่ถ้าทีมงานไปก่อนผมก็ขับรถตาม นะครับมันก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะปัญหามันมีไว้ให้แก้พี่น้องนะครับปัญหาไม่ได้มีไว้ให้ปวดหัว นะฮะอันไหนปวดหัวเราก็ปล่อยไปพี่น้องเอ้ยนี่ตอนนี้เอกกี้ซียูก็เลี้ยวเข้ามาในบ้านของตัวเองแล้ว นะครับมาดูว่า ทีมงาน จะอยู่ตรงไหนกันนะครับ I close my อุ้ยเครื่องตัดหญ้าพัง ทำไมชีวิตเดือนนี้มีแต่อะไรที่พังพัง สวัสดีครับเด็กๆทำอะไรกันทำสวน โอ้ ครับผม แล้วลุงนายไปแล้วเหรอ ลุงนายไปแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวพ่อจะได้ตามไป โอเค โอเค เขาบอกว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน หนูโทรหาพ่อรอบนึง
โอเค งั้นทีมงานไปแล้ว ผมจะตามทีมงานไปนะ FC แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันก่อน คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ